สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิว เอฟเฟค Metal Zone กันนะครับ โดยกีตาร์ที่ใช้ก็คือ Century สีดำ อ่า mini amp single coil แล้วก็ humbucker อยู่ข้างหลังหรือ humbucking ก็เอฟเฟคที่ต่อตรงคือ Metal Zone แล้วก็ amp คือ เอฟ จี สามสิบ แอมร็อก ผมจะปรับตรงกลางหมดเลยนะครับตั้งแฮมแล้วก็เอฟเฟคเดี๋ยวก็มาดูกันว่าเราจะปรับแบบไหนดีที่สุด ปุ่มนี้คือเลเวลคือดังเบาอืมอันนี้คือปุ่มนอกก็คือเบสอืมปุ่มปุ่มในก็คือเสียงแหลมแล้วก็ปุ่มนอกก็คือความดังของเสียงกลาง เหมือนสกู๊ปหน่อยๆอ่าลองดูกัน มันจะแบบอ่าเหมือนสกู๊ปสกู๊ปหน่อยพอเรามาด้านซ้ายมันก็จะแบบทุ้มๆพอเราไปด้านขวาเยอะๆมันจะแหลมๆออกกลางๆแหลมๆครับผมและนี่คือความนี่คือเสียงกลางเห็นไหมพอเราปิดแล้วดิสนี่คือความแตกมากแตกน้อยพอเห็นว่าเก้าโมงก็คือมีผลเต็มที่แล้วก็ผมชอบสิบสองโมงและบ่ายโมงแต่เยอะเกินไปคือมันจะวีดเห็นไหมวีดวีดวิธีผมปรับก็คืออ่าไอ้สองย่านปุ่มด้านในนี่มันจะมีผลมากไม่เชื่อลองดูครับผมแบบถ้าสมมุติเราปิดด้านในเสียงมันก็จะน้อยมากเนี่ยเนี่ยด้านนอกก็มีผลด้วยอืมมันต้องควบคู่กันสองอันนี้วิธีปรับคือนี่บ่ายโมงบ่ายโมงก็บ่ายโมงทุกอย่างมันจะวีดวีดแล้ว ผมชอบสไตล์นี้ เพราะว่าเวลาปรับบ่ายโมงหมด เพราะว่ามันก็จะพุ่งพุ่งขึ้น แบบถ้าสมมุติว่า อ่าเราลองลดดู มันจะแห้งๆเลย หรือไม่เราลองลดลดเสียงแหลม อีกวิธีหนึ่งก็คือเพิ่มวอลลุ่มเพิ่มชดเชย ชดเชยมัน หรือไม่ก็ เนี่ยอย่างเงี้ย อ่าโอเค อ่า